เมื่อสร้างตัวละครอย่างวินพ่อหนุ่ม แอล จี บี ที คิว ไว้ในเรื่องรักนี้ผีลุ้นแล้ว ยังมามีบทบาทน่ารักน่าหมั่นไส้อีกในรักนี้พี่คอย แล้วจะปล่อยให้เคว้งคว้างไร้คู่ได้ยังไง ก็ต้องหาใครสักคนที่ลงล็อกกับเฮียให้ชุ่มชื่นหัวใจ เรื่องรักนี้จึงมีทั้งความหวานเวอร์ เร่าร้อน และแอคชั่นมันหยดรอคุณอยู่ข้างใน รักนี้ลงล็อก บทที่หนึ่ง ของหายากที่อยากได้ แรงสั่นในกระเป๋ากางเกงบอกให้วินรู้ว่ามีสายเรียกเข้า หนุ่มหน้าหยกวัยสามสิบหกผู้ยังครองความโสดเหนียวแน่น ล้วงโทรศัพท์มือถือออกมาดู เมื่อเห็นชื่อปลายสายก็ถึงกับยิ้มกว้าง ว่าไงที่รัก คนโทรมาไม่สนใจคำเรียกขานอ่อนหวานของเขาเลย แต่บอกข้อความมายืดยาวด้วยเสียงร้อนรน ถ้าเป็นเวลาอื่นเขาอาจวิตกกังวล แต่ยามนี้เมื่อมายืนอยู่หน้าสถานที่นัดพบแล้ว เรื่องที่อีกฝ่ายขอความช่วยเหลือมาจึงไม่ใช่เรื่องยาก เขาจึงมีอารมณ์จะยั่วล้อฝ่ายนั้นต่อ จะขอความช่วยเหลือ มันก็ต้องมีอะไรตอบแทนบ้าง เรียกเฮียวินก่อน เร็ว เรียกแบบอ้อนๆด้วยนะ วินหัวเราะเมื่อได้ยินเสียงฝ่ายนั้นสบถลั่น แต่ก็ยอมเรียกขานตามที่เขาเรียกร้อง นึกอยากเห็นหน้าขาวอมชมพูและดวงตาสีน้ำตาลใสที่คงจะถลึงใส่เขาด้วยความขัดเคือง ผมอยู่หน้าผับแล้ว ไม่ต้องห่วง บายจ้ะที่รัก เขาทำเสียงจุ๊บใส่โทรศัพท์เสียด้วยเพื่อยั่วอีกฝ่าย จากนั้นก็เดินอย่างไม่เร่งร้อนเข้าไปด้านใน เฮียวิน หนุ่มหน้าขาวใสในวัยยี่สิบต้นถลาเข้ามาหาทันทีที่มองเห็นกัน โชคดีที่เป็นช่วงพักของวงดนตรี ไฟด้านในจึงสว่างพอ และมีเพียงเสียงดนตรีบรรเลงคลอเบาๆเท่านั้น ว่ามา เขาพูดหลังจากยกมือรับไหว้หนุ่มสาวทั้งกลุ่ม แต่ละคนมีสีหน้าร้อนอกร้อนใจ แย่งกันเล่าเรื่องเสียงรัวเร็ว โชคดีที่วินจับความได้ว่า แป้งจี สาวตัวเล็กวัยย่าง ยี่สิบสาม ปีเผลอดื่มเครื่องดื่มที่พนักงานเสิร์ฟผิดโต๊ะเข้าไป แล้วเกิดอาการเมาไมาย เดินหายไปไหนก็ไม่รู้ แป้งจีเป็นคนบ้านเดียวกับวิน รู้จักกันมาตั้งแต่ฝ่ายนั้นยังเล็กมาก แถมยังเคยเป็นคู่หมายกับเขามาก่อน จนกระทั่งแม่สาวน้อยพบรักกับปัน มัณฑนากรหนุ่มที่มารับงานปรับปรุงบ้านโบราณหลังหนึ่งในจังหวัดของเขา ทั้งสองคนจดทะเบียนสมรสใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันมาหลายปีแล้ว โดยที่เขายังไปมาหาสู่อย่างสม่ำเสมอ และวันนี้ก็นัดหมายมาเจอกันที่นี่ เพื่อรับสาวน้อยที่มาเที่ยวกับเพื่อนๆกลับบ้านพร้อมกัน แต่โชคไม่ค่อยดีเท่าไหร่ที่แป้งจีผู้คออ่อนไปเมามาอยู่ตรงไหนสักแห่งที่ยังหาไม่พบ เขาคงต้องรีบหาสาวน้อยให้เจอก่อนที่คนโทรมาขอความช่วยเหลือจะขาดใจไปเสียก่อน วินยิ้มออกมาพร้อมกับส่ายหัวไปด้วยเมื่อมองเห็นแป้งจีนั่งพิงโอ่งใบใหญ่ที่ใช้ตกแต่งสวนอยู่ตรงทางเดินที่จะออกไปยังลานจอดรถด้านหลัง เขาและกลุ่มเพื่อนของแป้งจีเดินตามหาแม่สาวคออ่อนกันจนทั่วแต่หาไม่เจอเพราะเจ้าตัวมาซ่อนร่างเล็กบางอยู่ตรงนี้ วินก้มตัวลงช้อนอุ้มร่างน้อยแนบอกแต่สาวน้อยกลับดิ้นรนทุบตีเขา แป้งน้องแป้งนี่เฮวินเองนะเฮียมารับกลับบ้านแล้ว แป้งจีทำตารีรีเพ่งมองเขาอยู่ชั่วครู่เอานิ้วมาจิ้มหน้าตาและหัวเราะคิกคักออกมา เฮียวินไม่กลับกับเฮียวินแป้งจะกลับบ้านกับพี่สาม สาวน้อยหมายถึงปันผู้เป็นสามี เดี๋ยวสามตามมาออกไปรอตรงนู้นกับเฮียก่อนตรงนี้ยุงกัด วินอุ้มร่างน้อยออกมาจากจุดนั้นได้ไม่กี่เมตรแป้งจีก็เริ่มดิ้นรนหนัก ร้องห่มร้องไห้จะพาน้องกลับบ้าน เขาหันหาจนทั่วก็นึกไม่ออกจริงๆว่าแป้งจีหมายถึงใคร ปล่อยแป้งนะเว้ยเฮียใจร้ายจะกลับตอนนี้ได้ไงต้องพาน้องทองหยิบกับทองหยอดกลับบ้านด้วยสิ ไม่ร้องเปล่าทุบตามตัวเขาด้วยจนวินต้องปล่อยร่างน้อยลงกับพื้น แป้งจีถลากลับไปยังอ่างที่เธอนั่งเอามือลงไปจุ่มเล่นอยู่เมื่อครู่ คงพยายามจะควานหาปลาทองสองตัวโปรด ทั้งที่จริงแล้วเจ้าสองตัวนั้นมันยังปลอดภัยดีที่บ้าน วินถลันตามไปแต่ไปไม่ทันถึงมือข้างหนึ่งกระชากคอเสื้อเขาอย่างแรงจนผงะไปด้านหลัง ไฟที่สลัวทำให้เขาเห็นเพียงร่างสูงเพรียวของใครบางคนเงื้อหมัดแล้วชกมาที่ใบหน้า คนที่ฝึกการต่อสู้มาทุกชนิดถอยฉากหลบไปด้านหลังแบบฉิวเฉียด แต่ยังไม่ทันถอนหายใจโล่งอก ร่างนั้นก็หมุนตัวตวัดเท้าอย่างสวยงามและรวดเร็ว คราวนี้เขาหลบแทบไม่ทันเจอปลายรองเท้าฟาดปากเข้าให้จนรับรู้รสเลือด จากนั้นคนเตะก็พุ่งเข้าไปหาแป้งจีพยายามจะดึงร่างที่นั่งแปะอยู่กับพื้นให้ลุกขึ้น วินเลยตามไปกระชากคอเสื้อฝ่ายนั้นบ้างแล้วเกือบเจ็บตัวอีกหนเมื่อศอกแข็งๆกระทุ้งมาเต็มแรง หนุ่มตีอาศัยร่างที่ใหญ่โตกว่าสอดแขนเข้าไปล็อกหัวไหล่ทั้งสองข้างไว้แล้วหันตัวกดร่างนั้นเข้ากับกำแพงเย็นเฉียบ ท่านั้นทำให้เขาสัมผัสความนุ่มนิ่มจนทำให้เอะใจ มือไวกว่าความคิด วินกางมือทั้งสองข้างออกแล้วตะปบลงไปที่อกของคนที่ถูกพันธนาการอยู่ และเป็นอย่างที่สงสัยจริงๆเมื่อสัมผัสกับความนุ่มหยุ่นของก้อนเนื้อที่เต็มไม้เต็มมืออย่างยิ่ง โอ๊ะ วินอุทานแล้วเผลอปล่อยมือออก สาวปริศนาบิดตัวหลุดรอดจากอ้อมกอดแล้วหันมาชกเขาอีกครั้ง หนุ่มตีเบี่ยงหน้าหลบจับมือนั้นบิดไขว้หลังแล้วกอดร่างนั้นไว้อีกรอบ ยอมให้ครั้งเดียวเท่านั้นแหละเบบี เขากระซิบชิดใบหูนิ่มจมูกสูดดมกลิ่นหอมจางปนกลิ่นเหงื่อนิดๆที่ปลุกประสาทให้ตื่นตัว พอใจกับร่างสูงเพรียวใกล้เคียงกันกับเขาที่มีทั้งความนุ่มนิ่มและแข็งแกร่งพอๆกันแถมเสี้ยวหน้านวลเท่าที่มองเห็นดูจะสะสวยไม่เบา ผมจะปล่อยคุณช้าๆแล้วเรามาพูดกันดีๆตกลงไหม เมื่อคนในอ้อมกอดพยักหน้าเขาจึงคลายอ้อมกอด ไม่คาดคิดว่าจะถูกซัดกำปั้นเข้าใส่จนหน้าหัน วินคำรามในลำคอก่อนใช้มือแข็งๆกุมไว้ที่ต้นแขนกระชากร่างนั้นเข้าหาแล้วบดริมฝีปากลงไปบังคับให้เรียวปากอิ่มแย้มออก ร่างในอ้อมกอดดิ้นรนอึกอักพยายามจะอ้าปากตะโกน เขาจึงสบโอกาสสอดลิ้นร้อนๆเข้าไปรุกรานเพลิดเพลินกับรสชาติแอลกอฮอล์ที่เหมือนจะทำให้เขามึนเมาไปด้วย กว่าวินจะผละออกทั้งสองคนก็หอบหายใจถี่จ้องตากันแบบไม่มีใครยอมถอย จนได้ยินเสียงคนเมาโวยวายนั่นแหละต่างคนจึงต่างหันไปร้องเรียก แป้งน้องแป้ง ร่างน้อยยังนั่งแปะอยู่ที่เดิมพิงโอ่งใบใหญ่เหยียดขาอย่างสบายใจแถมยังเงยหน้าขึ้นยิ้มแฉ่งชี้นิ้วมาที่เขาทั้งสองคน พี่ปองกับเฮียวินมาอยู่ด้วยกันได้ไงเนี่ยแป้งจีหัวเราะคิกคัก คุณรู้จักน้องแป้งด้วย อีกครั้งแล้วที่ต่างคนต่างพูดพร้อมกันด้วยประโยคที่แทบจะเหมือนกันเปียบ โทรศัพท์ที่เสียบไว้ตรงกระเป๋าหลังสั่นขึ้นตอนนั้นทำให้วินละสายตาจากผู้หญิงตรงหน้าแล้วกดรับสาย พักเดียวปันก็เดินหน้าตาตื่นตระหนกเข้ามาหาวินชี้มือลงไปยังร่างน้อยที่นั่งพิงโอ่งอยู่ น้องแป้งทำไมเป็นแบบนี้พี่สั่งแล้วใช่ไหมว่าห้ามดื่มเหล้า ปันนั่งลงตรงหน้าคนเมา พี่สามพี่สามมาหาแป้งแล้วคิดถึงที่สุดเลยแป้งจีผวาเข้าหาสามีจูบเปะปะไปทั่ววงหน้าหวานเกินชายแถมยังลูบไล้เนื้อตัวแกร่งไปด้วย วินยืนมองแล้วส่ายหัวไม่คิดเลยว่าจะได้เห็นเด็กเรียบร้อยเมารั่วได้ขนาดนี้ พอเหลือบตาไปที่สาวนักบู๊ก็ต้องประหลาดใจเมื่อเห็นวงหน้าสวยคมจ้องมองคู่สามีภรรยาด้วยสีหน้าประหลาด ยังไม่ทันค้นหาความหมายในสีหน้าและแววตานั้นก็ได้ยินเสียงคนมาทีหลังทักทาย คุณปองมาอยู่ตรงนี้ได้ยังไงครับ เรื่องมันยาวค่ะสาวที่เขาเพิ่งรู้แค่ชื่อสั้นๆถอนหายใจ คุณปองจะกลับเลยไหมครับเอารถมาหรือเปล่า มัณฑนากรหนุ่มถามต่อ เดี๋ยวเพื่อนไปส่งค่ะเชิญคุณสามเถอะค่ะ แม่สาวหน้าคมส่งยิ้มเจื่อนๆให้ปันคิ้วเรียวเหนือดวงตาดำสนิทที่เขียนขอบตาไว้คมเฉียวยังขมวดมุ่น เจ้าหล่อนปลายตามองเขานิดนึงก่อนเดินแยกตัวจากไป ตลอดเวลานั้นวินลูบริมฝีปากที่ยังกำซาบรสหวานล้ำของจุมพิตที่เขาปล้นมาจากอีกฝ่ายและลอบมองจนเธอเดินลับตาไป บอกตัวเองว่าเพิ่งเจอของหายากที่เขาอยากได้เข้าแล้ว รักนี้ลงล็อกบทที่สอง ไม่มีอะไรเป็นเรื่องบังเอิญ ร่างสูงเพรียวแต่แกร่งไปด้วยกล้ามเนื้อของวินเดินเอื่อยๆเข้าไปในเฮลท์คลับในอาคารสูงหนึ่งในหลายอาคารของคอนโดมิเนียมที่เขาซื้อห้องพักไว้ กวาดตามองไปรอบๆแล้วยอมรับว่าโครงการปรับปรุงใหม่ได้ดีกว่าเดิมมาก เดิมนั้นโครงการที่เขามาซื้อห้องพักชั้นเดียวกันกับห้องของปันมียิมสำหรับออกกำลังกายที่เปิดตัวพร้อมกับที่พักอยู่แล้ว ระยะแรกก็ดูมีมาตรฐานดีแต่ต่อมาเหมือนจะเกิดปัญหาการบริหารงานพนักงานเข้าออกเป็นว่าเล่นอุปกรณ์เริ่มชำรุดหรือไม่ได้มาตรฐานจนมีการปรับปรุงครั้งใหญ่เมื่อไม่กี่เดือนที่ผ่านมานี้เอง และผู้บริหารคนใหม่ที่ควบหน้าที่ครูฝึกซ้อมศิลปะป้องกันตัวให้สาวๆลูกบ้านนั่นแหละคือเป้าหมายที่วินมุ่งมาหาในวันนี้ ริปองแม่สาวตัวสูงที่มีกล้ามเนื้อแกร่งพอๆกับสัดส่วนความเป็นหญิงที่ทำเขาเลือดลมระอุ ผู้หญิงคนเดียวที่ชกหน้าและเตะปากเขาได้ วินไม่ได้เป็นแค่คุณชายสามในครอบครัวชาวไทยเชื้อสายจีนที่มีฐานะมั่งคั่งเท่านั้น แต่เพราะธุรกิจบางอย่างมีคู่แข่งมากแถมยังเป็นคู่แข่งที่ฉกฉวยโอกาสทุกทางไม่ว่าถูกหรือผิดกฎหมาย ลูกๆของป้าจึงถูกฝึกให้รู้จักการป้องกันตัวตั้งแต่เล็ก แม้จะมีคนสนิทคอยประกบดูแลความปลอดภัยอยู่แล้วก็ตาม ขนาดพี่สาวคนรองและน้องสาวคนเล็กของเขายังยิงปืนแม่นระดับที่เคยไปแข่งกีฬาแห่งชาติมาแล้วทั้งคู่ ส่วนลูกผู้ชายบ้านนี้ทุกคนถูกฝึกมาแล้ว ทั้งมวยไทย คาราเต้ ยูโด เทควันโด ขาดก็แต่กังฟู ที่ตีน้อยน้องชายเขาใฝ่ฝัน อยากไปเรียนถึงวัดเส้าหลิน แต่มารดาไม่อนุญาต แต่ยอมให้เปิดค่ายมวยขึ้นในบริเวณคฤหาสน์ แล้วเชิญครูมาสอนเป็นครั้งคราวไป ค่ายมวยนี้ใช้เป็นที่ซ้อมมือของบอดี้การ์ดรุ่นใหญ่ และฝึกฝนเด็กรุ่นใหม่ เพื่อรองรับธุรกิจรักษาความปลอดภัย และอารักขาบุคคลสำคัญ ที่วินทำร่วมกับน้องชายมาได้หลายปีแล้ว สายตาของวินไปหยุดที่ห้องสี่เหลี่ยมผืนผ้าที่กั้นขึ้นใหม่เป็นพิเศษ พนักงานบอกกับเขาว่าเป็นห้องกิจกรรมของสาวๆ ทั้งโยคะ ศิลปะป้องกันตัว และคลาสออกกำลังกายเตรียมคลอดสำหรับคุณแม่ แต่ตอนนี้ไม่ใช่เวลาเรียน ประตูบานใหญ่เปิดกว้าง ผนังด้านหนึ่งเป็นกระจกใส มองออกไปเห็นสวนสวยสบายตา ส่วนด้านหัวและท้ายห้องมีกระจกเงาเรียงต่อกันเต็มพื้นที่ ด้านท้ายห้องยังติดตั้งคานยาวตลอดแนวกระจก แบบที่เขาเคยเห็นในห้องสำหรับฝึกเต้น และตอนนี้มีขายาวๆของแม่สาวเป้าหมายพาดอยู่บนนั้น รีปองพาดขาตรงแข็งแรงข้างหนึ่งไว้ที่คานกลม แล้วโน้มตัวลงไปแตะหน้าผากที่หน้าขา เป็นท่วงท่าที่ทั้งสวยงามอ่อนช้อย และแข็งแรงจนน่าทึ่ง วินเดินราวละเมอเข้าไปหา รู้สึกราวกับมีแรงดึงดูดอย่างประหลาด เขาไม่เสียเวลาค้นหาว่าเพราะอะไร ชีวิตเขาเดินมาไกลถึงสามรอบแล้ว เมื่อเห็นอะไรที่ต้องการ เขาก็จะพุ่งใส่เป้าหมายทันที ชายหนุ่มยิ้มกว้าง เมื่อเห็นรีปองสะดุ้ง เมื่อเงยหน้าขึ้นจากท่าอบอุ่นร่างกายแล้วเห็นเขาเข้า คุณมาได้ยังไง เสียงของเธอฟังทุ้มและพร่านิดๆ เป็นเสียงที่เขาคิดว่าเหมาะกับการปลุกเขาให้ตื่นในยามเช้า ส่วนจะตื่นขึ้นมาเพื่อทำงาน หรือทำกิจกรรมอะไรด้วยกันนั้นก็เป็นอีกเรื่องหนึ่ง ผมพักที่นี่เหมือนคุณ วินตอบเสียงเนิบ ใช้บั้นท้ายพิงลงไปที่คานไม้กลมด้านหลังด้วยท่วงท่าผ่อนคลาย แล้วมาที่นี่เพื่อ คิ้วเข้มที่กันไว้เรียวสวยเลิกขึ้น ผมมาหาคุณ วินยิงตรงแบบไม่มีกั๊ก ถ้าเป็นผู้ชายบางคนอาจเลือกทำเป็นบังเอิญมาเจอ มาสมัครเข้าคลาสออกกำลังกาย มาหาเทรนเนอร์ส่วนตัว หรือสารพัดเหตุผล แต่สำหรับคนอย่างเขาแล้วไม่เห็นความจำเป็นต้องอ้างใดๆ เขามั่นใจว่ามีดีพอ และเชื่อว่าผู้หญิงตรงหน้าก็น่าจะเป็นคนประเภทเดียวกัน ยังติดใจหมัดหนักๆกับเท้าไวๆของฉันว่างั้น ริปองมองมาด้วยสายตาท้าทาย ไม่คิดบ้างเหรอว่าผมอาจจะติดใจจูบมากกว่าสองอย่างที่ว่านั่น วินยืดตัวขึ้นแล้วก้าวเข้าไปใกล้ร่างสูงเพรียว แววตาดำสนิทบนใบหน้าที่แม้ไม่ได้แต่งแต้มใดๆยังเข้มจัดมีขอบตาคมชัด ว่าประกายคล้ายคาดไม่ถึงขึ้นวูบหนึ่งแล้วจางหายไปอย่างรวดเร็ว วินยกยิ้มมุมปากให้คะแนนคนตรงหน้าบวกไปอีกหนึ่งเพราะควบคุมสติได้ดีเยี่ยมแม้เขาจะมองออกว่าเจ้าตัวตกใจไม่น้อย ฉันไม่คิดว่านั่นจะเป็นจูบแรกของคุณหรอก ริปองที่ตั้งตัวได้แล้วยืนกางขานิดๆและกอดอก วินขัดใจกับท่าทางที่ดูแมนนั่นทั้งที่จริงแล้วเขาชอบความแข็งแกร่งและกล้ามเนื้องามๆแบบนี้พอๆกับชอบความอ่อนนุ่มนิ่มแบบผู้หญิงผู้หญิง แต่ไม่รู้ทำไมกับผู้หญิงคนนี้เขาอยากให้เธอยืนระทวยพิงร่างเขาไว้หรือไม่ก็เกาะเกี่ยวเขาราวกับร่างกายไร้กระดูกมากกว่า นั่นอาจจะเป็นจูบที่ดีที่สุดของผมก็ได้ เพราะจินตนาการในหัวแท้ๆที่ทำให้เสียงของเขาฟังพร่ากว่าปกติ ชายหนุ่มลำพองใจเมื่อเห็นการตอบรับสัญญาณที่เขาส่งไป เธอหน้าแดง ผิวสีน้ำผึ้งที่เนียนละเอียดนั่นขึ้นสีระเรื่อ ลมหายใจของเธอสะดุด ร่างเพรียวนั่นทำท่าคล้ายจะถอยหลังแต่ก็ไม่ เธอยืดตัวขึ้นอีกนิด คลายแขนที่กอดอกไว้จนหลวมลงเปลี่ยนเป็นท่าคล้ายกำลังโอบกอดตัวเอง และการทำแบบนั้นทำให้ทรวงอกคู่งามที่เขาวัดขนาดมาแล้วครั้งหนึ่งดูเชิดชันเผยความขาวเนียนให้เห็นวับแวมผ่านคอโค้งของเสื้อกล้ามออกกำลังกาย ขยับเพียงเบาๆทั้งร่างก็คล้ายจะระทวยลงพิงคานไม้กลมทำให้ท่วงท่าดูเป็นผู้หญิงอย่างยิ่ง เมื่อมองสูงขึ้นไปที่ดวงตาคมเฉี่ยวเขาเห็นแววท้าทายอยู่ในนั้น แววตาที่บอกว่าถ้าแน่จริงก็เดินเข้ามา แล้ววินมั่นใจว่าเขาแน่จริงซะด้วย คืนนี้ดินเนอร์กันนะครับ ริปองกระแทกตัวลงนั่งบนเตียงกว้างมองรอบห้องนอนที่เกลื่อนไปด้วยเสื้อผ้าที่เธอดึงออกมาจากราวแขวนในตู้ built-in ขนาดใหญ่เต็มผนังห้องนอน มันน่าหงุดหงิดที่เพิ่งรู้ตัวว่าเธอไม่มีเสื้อผ้าที่เหมาะสมสำหรับการไปกินอาหารเย็นกับผู้ชายสักคน จริงๆมันไม่น่าแปลกหรอกเพราะเธอก็ไม่ได้ไปกินอาหารเย็นกับผู้ชายคนไหนมานานเป็นชาติแล้ว ยกเว้นแพทภัทรพลในแบบสุดเซ็กซี่ที่เขย่าหัวใจสาวน้อยสาวใหญ่มาแล้วทั่วประเทศ ริปองดีดนิ้วเปาะกระโดดลุกขึ้นอย่างรวดเร็วชนิดที่ถ้าคุณยายมาเห็นคงเอาด้ามพัดผ้าลูกไม้เคาะตะตุ่ม และมารดาคงส่งเสียงกระแอมและถอนใจ เรื่องนี้โทษเธอไม่ได้ก็มารดาผู้เรียบร้อยและโตมาในครอบครัวผู้ดีเก่าเลือกมาแต่งงานกับทายาทของค่ายมวยดังแถมยังมีลูกชายสามคนเรียงกันกว่าจะได้เธอมาเป็นลูกสาวคนสุดท้อง ตอนเธออายุได้สามขวบคุณตาสุขภาพทรุดหนักมารดาต้องใช้เวลาไปดูแลปล่อยการเลี้ยงดูเธอให้อยู่ในมือของบิดาและพี่เลี้ยง กว่าจะมีเวลามาดูเธออีกครั้งหลังคุณตาเสียก็พบว่าลูกสาวเกือบจะกลายเป็นลูกชายไปเสียแล้ว ริปองยังจำวันที่มารดาทำกระเป๋าที่ถือมาหล่นจากมือ เมื่อเธอยักคิ้วให้ขณะวิ่งตามหลังนักมวยทั้งค่ายในชุดที่กลมกลืนแถมผมนิ่มสลวยที่มารดาเคยมัดแกละบ้างจุกบ้างก็ถูกซอยจนกลายเป็นผมรองทรง แต่ตอนนี้ช่างคุณแม่และคุณยายไปก่อนเธอต้องการคำแนะนำและชุดสวยๆด่วนจีและมีคนเดียวเท่านั้นที่ช่วยได้ ริปองสูดลมหายใจเข้าลึกเหลือบตามองกระจกตรงทางเข้าร้านเพื่อสำรวจตัวเองในเดรสสีดำเข้ารูปแขนกุด คอเฉียงปิดบ่าเพียงข้างเดียวเป็นครั้งสุดท้ายก่อนก้าวเข้าไปด้านใน ต้องขอบคุณคุณยายและคุณแม่ที่หลังจากหายตกใจกับสภาพกึ่งเด็กผู้ชายของเธอแล้ว บังคับให้เธอเรียนทั้งบัลเล่และรำไทย รวมทั้งขอให้ไปเป็นนางแบบกิตติมศักดิ์ในงานการกุศลนับตั้งแต่รุ่นสาว เพื่อแลกกับการได้เรียนศิลปะการต่อสู้ทุกแบบที่ชื่นชอบ วันนี้เธอจึงเดินอยู่บนส้นสูงสี่นิ้วและชุดเดรสเข้ารูปได้อย่างคล่องแคล่วไม่ขัดเขิน วินรออยู่แล้วในโต๊ะที่จองไว้ ชายหนุ่มลุกขึ้นยืนทันทีที่เห็นเธอและก้าวเข้ามาช่วยขยับเก้าอี้ให้เธอนั่งลงอย่างสุภาพบุรุษที่เจนสังคม วันนี้หนุ่มหน้าหยกอยู่ในเสื้อสูทแบบลำลองสีดำและเชิ้ตดำรูดแขนเสื้อไว้ที่ข้อศอกเปิดให้เห็นแขนขาวจัดที่มีกล้ามขึ้นแกร่งแบบคนออกกำลังกาย แขนแข็งแรงที่เคยกดเธอแนบติดผนังและมือแกร่งที่เคยกระชากเธอเข้าไปจูบอย่างเร่าร้อนมาแล้ว การนึกถึงเหตุการณ์ในวันแรกที่พบกันก่อกระแสวูบวาบไหลเอิบอาบไปทั่วตัว แววตาเธอคงเปล่งประกายบางอย่างที่ทำให้คู่นัดหรี่ตาลง วินชะโงกตัวมาข้างหน้า กระซิบเสียงทุ้มพร่า หรือเราควรจะเก็บเรื่องกินอาหารเย็นไว้ทีหลังดี เธอกุมมือสองข้างไว้แน่นเพื่อไม่ให้เอื้อมไปไล้รอยเขียวจางที่มองเห็นชัดตรงสันคางบึกบึน แต่ฉันหิว ผมก็หิว วินตอบกลับทันควันแล้วหลุบตาลงมองริมฝีปากแดงสดของเธอเพื่อสื่อความหมาย หัวใจของริปองเต้นรัวขึ้น เรื่องนี้ชักอันตรายขึ้นทุกที ทุกอย่างทำท่าจะไปเร็วจนเธอควบคุมไม่ได้ เธอขยับตัวอย่างเชื่องช้าเพื่อนั่งพิงพนักเก้าอี้ เหลือบไปทางซ้ายมือเห็นคนหน้าคุ้นมองมาก็ค่อยคลายใจ เพื่อนรักของเธอคนนำชุดเดรสสวยๆมาให้นั่งอยู่ตรงนั้น เธอมั่นใจว่าเขาจะเข้ามาช่วยเธอได้ ถ้าเธอร้องขอ รักนี้ลงล็อก บทที่สาม ไต่สวรรค์ ในห้องโดยสารแคบๆที่กำลังไต่ขึ้นสู่ชั้นสูงสุดของอาคาร ริปองและวินยึดพื้นที่คนละมุม คนหนึ่งมองออกไปยังทิวทัศน์ในความมืดที่เห็นผ่านกระจกใสของลิฟต์แก้ว อีกคนจ้องแต่ตัวเลขชั้นที่เหมือนจะขยับขึ้นช้ากว่าหัวใจ ในที่สุดประตูลิฟต์เปิดออก วินหันมาคว้าข้อมือของผู้โดยสารร่วมลิฟต์แล้วดึงแทบเป็นลากไปยังห้องพักของเขา แต่คีย์การ์ดเปิดประตูออก ดึงร่างเพรียวปลิวหวือเข้าไปในห้อง ประตูปิดปังจนผนังสะเทือน แต่เหมือนสองคนจะมัวแต่สนใจกันและกัน วินใช้สองมือรวบเอวบาง จับร่างเพรียวขึ้นนั่งบนตู้ไม้เนื้อแข็งที่ตั้งชิดผนังโถงทางเดิน ริมฝีปากแกร่งประกบริมฝีปากอิ่มที่ทาลิปสติกสีสดด้วยความกระหายที่เก็บกลั้นมาตั้งแต่มื้อเย็น ลิ้นร้อนสอดซ้ายดูดดึง พัวพันจนแทบไม่หายใจหายคอ ยิ่งซึมซับรสชาติของไวน์ราคาแพง ยิ่งทำให้มัวเมาจนอยากจะหลอมรวมร่างในนาทีนี้ ผู้หญิงร้ายกาจ วินกระซิบตอนที่ผละออกจากเธอแล้วนอนเบียดอยู่ข้างๆ ริปองตาลุกโพลงผุดลุกขึ้นจ้องคนที่เพิ่งสูบพลังเธอไปตาถลน หมายความว่ายังไง วินมองสาวผิวน้ำผึ้งที่เปลือยทั้งตัวตาปรอย อดไม่ได้ต้องเอื้อมมือไปแตะไล้ที่ยอดสีทับทิม อืม ริปองร้องด้วยเสียงขัดใจ ตีมือซุกซนแล้วถามย้ำ ที่พูดเมื่อกี้หมายความว่ายังไง ผมอายุสามสิบหก มีเซ็กส์กับทั้ง วินหยุดชะงัก ยังไม่กล้าบอกออกไปตรงๆถึงรสนิยมทางเพศของเขา เรื่องระหว่างเธอและเขาไปเร็วมาก จนเขาไม่แน่ใจว่าตอนนี้เธอจะรับได้ไหม เลยตัดสินใจกระแอมให้คอโล่งก่อนเอ่ยต่อ เอ่อ มาตั้งแต่อายุยังไม่เต็มสิบแปด แต่ไม่เคยมีครั้งไหนเหมือนครั้งนี้ ผมอาจถึงตายเลยนะเนี่ย แล้วตกลงมันดีหรือไม่ดี ริปองผู้ชัดเจนเสมอถามจี้ ไม่ใช่แค่ดี มันยอดเยี่ยม มันสุดยอด ผมเกือบหัวใจวาย ฉันยังไม่อยากเป็นฆาตกร เพราะงั้นนี่จะเป็นครั้งสุด วินใช้นิ้วแตะริมฝีปากอิ่มที่รอยลิปสติกเลือนหายไปเกือบหมดแล้ว อย่าพูดว่าเป็นครั้งสุดท้าย อย่าพูดคำนั้นออกมาเด็ดขาด มันจะไม่มีทางเป็นแบบนั้น ผมไม่มีวันยอม เสียงดุดันและท่าทีเป็นเจ้าเข้าเจ้าของทำให้หัวใจของริปองเบิกบาน เธอพยายามกลั้นรอยยิ้มเอาไว้จนสุดความสามารถ ได้ถามฉันสักคำไหมว่าคิดเหมือนกันหรือเปล่า หมายความว่ายังไง คราวนี้หนุ่มหล่อเป็นฝ่ายลุกขึ้นจ้องหน้าเขม็งบ้าง ริปองพยายามจะขยับตัวลุกขึ้นอย่างสง่างามที่สุดเท่าที่สภาพเปล่าเปลือยและอาการเจ็บแปลบในพื้นที่สงวนจะอำนวย ปอง คุณยังไม่ได้ตอบผม หญิงสาวพลิ้วตัวหลบมือของวินที่เอื้อมมาหาหัวเราะเสียงแผ่ว หมายความว่า ฉันอาจจะอยากค้นหาว่านี่มันดีที่สุดจริงหรือเปล่า คุณไม่มีวันได้ไปค้นหาคำตอบที่อื่นแน่นอกจากบนเตียงผม วินกระโจนลงจากเดเบตทั้งตัวเปล่าแล้วย่างสามขุมเข้าหา ริปองหัวเราะเสียงใส หันหลังวิ่งไปทางประตูห้องที่อยู่ใกล้ที่สุด ไม่รู้เธอคิดผิดหรือถูกเพราะเปิดเข้าไปแล้วจึงได้รู้ว่านั่นคือประตูห้องนอน